กลับมาข่าวฟ้าวันใหม่ช่วงสุดท้ายนะครับสรุปบรรดามาตรการเศรษฐกิจที่ครม.มีมติเมื่อวานนี้ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ก็จะมีอยู่หลายเรื่องนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
แก้ภัยแล้งนะครับเมื่อวานนี้ก็อนุมัติงบไป
ฮะ
3,173 ล้านบาทนะครับ
ครับ
เป็นโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง 3,052 ตำบล
ครับ
เป็นการจ่ายขาดตำบลละ1 ล้านนะครับ
อืม
แต่จะต้องจ้างงานในท้องถิ่น
ครับ
30% คาดว่าจะเกิดการจ้างงาน2 ล้านคน
ฮะ
อันนี้ก็คือเรื่องภัยแล้งนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ครม.พิจารณาก็คือเรื่อง รถเมล์รถไฟฟรี
ครับ
ก็ดำเนินการต่อไปอีก6 เดือนนะครับตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึง31 กรกฎาคมโดยสำนักงบประมาณพิจารณาจัดสรรงบประมาณชดเชยจำนวน 2,113 ล้านบาท
ครับ
ชดเชยให้ขสมก. 1,589 ล้าน แล้วก็ชดเชยให้การรถไฟ 1,524 ล้านบาทนะครับ
อืม
รถไฟเนี่ยจะต้องไปทำรถไฟ สังคม ชั้น3เนี่ยนะครับ
ครับ
บริการเชิงสังคมชั้น3 164 ขบวนต่อวันนะครับ
ครับ
นี่164 ขบวนต่อวันพี่เบิ้มไปนั่งนับเลยทำถึงหรือเปล่า ส่วนขสมก.เนี่ยจะต้องทำนะครับ800 คันต่อวันใน 73 เส้นทาง
ฮะ ครับ
เพราะว่ารัฐบาลจ่ายเงินชดเชยให้ท่านไปแล้วนะครับไม่ใช่ของฟรีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ย
ไม่ค่อยเห็น
ต้องได้ใช้
ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่รู้อยู่ไหนรถเมล์ฟรีไม่ค่อยเห็นเลย
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าทางประธานคณะสำรวจด้านเศรษฐกิจหอการค้าญี่ปุ่นกรุงเทพ
ฮะ
และประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศประจำประเทศไทยเจโทรญี่ปุ่นครับพี่เบิ้ม
ครับ
เจโทยันญี่ปุ่นลงทุนเพิ่มนี่
อืม
ปีนี้บริษัทร่วมทุนขยายกิจการแน่
ฮะ ครับ
35% แล้วเขาก็สงสัยเขาก็ถามว่า ญี่ปุ่นนักลงทุนต้องการให้รัฐบาลทำอะไร
ฮะ
ปรากฏว่าน่าสนใจมากเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
นักลงทุนญี่ปุ่นมีข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลไทย สูงสุดเลยก็คือ
ฮะ
75% 76% ของบริษัทนะครับ
ครับ
บอกว่าต้องการให้รัฐบาลรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพทางการเมือง
อืม
รวมถึงความปลอดภัยของสถานการณ์บ้านเมืองครับพี่เบิ้ม
ฮะ
76%
เหรอ
เขาไม่เห็นเรียกร้องประชาธิปไตยเลยครับเขาเอาความมั่นคงเขาเอาความสงบไว้ก่อนอันนี้เรื่องใหญ่เลยฮะ
ครับ มีอีกอันนึงเนี่ยเขาบอกว่าให้ส่งเสริมแคดดี้หน่อย
คืออะไรฮะ
ญี่ปุ่นเขาชอบไหมแคดดี้เมืองไทยฮะทั้งบีบทั้งนวดทั้งอะไรแต่ไม่อะไรนะชอบมาเล่นกอล์ฟบ้านเรานักลงทุนญี่ปุ่น
ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับหม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุลรองนายกเปิดเผยหลังการหารือร่วมกันกับที่ปรึกษาพิเศษของนายกญี่ปุ่น
ครับ
ฮิโรโตะอิชุมินะครับได้ข้อสรุปร่วมกันว่าญี่ปุ่น
ครับ อืม
จะมีการร่วมกันพัฒนารถไฟความเร็วสูงกับไทยครับพี่เบิ้ม
ครับ
เส้นทางจากอำเภอพุน้ำร้อนกาญจนบุรีมากรุงเทพ
ฮะ
แล้วไปฉะเชิงเทราไปสระแก้ว
ครับ
แล้วก็ไปกัมพูชาเพื่อเชื่อมต่อการเดินทาง พม่าไทยกัมพูชา
ครับ
ขนาดราง 1.435 เมตรนะครับ
อืม
นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเตรียมเดินทางไปลงนามความร่วมมือไทยญี่ปุ่น 8-9 กุมภาพันธ์นี้
โอ้พี่อยากไปยังเลยเห็นบอกว่าจะไปนั่งทดลองนั่งรถไฟชินคังเซ็นด้วยเนี่ยครับ
ครับและที่น่าสนใจคือญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่า
ฮะ
ของเขาถ้าลงทุนเนี่ย
ครับ
ขอรถไฟความเร็วสูง
อืม
ไม่เอามินิ
160ไม่เอา
ข่มจีนเลยอ่ะ
เอา250กิโลต่อชั่วโมงขึ้นไปเลย
<laughs> มันไหมล่ะเพราะฉะนั้นดูแผนที่นี้นะครับ
โอ้ก็ครึ่ง วิ่งไปเมืองกาญก็ครึ่งชั่วโมงเองดิ ฮะ
<laughs> วิ่งมายาวเลยครับพี่เบิ้มเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยากจะไปลงทุนในทวาย
ฮะ อ้าวก็ดีนี่ไทยก็ต้องการให้มาลงทุนอยู่แล้วนี่ทวายอ่ะ
ครับนี่ฮะดูแผนที่นี้นะครับเอามาฝากกัน
ฮะ ครับ
เส้นสีแดงใหญ่ก็คือต่อไปนี้ในอนาคตตามโครงการนี้จีนจะผ่านเข้ามาในลาวเข้าไทยที่หนองคายแล้วก็ลงมาเรื่อยฮะ
ครับ ฮะ
โคราชมาแก่งคอยแล้วแก่งคอยก็ลงไปที่มาบตาพุด
ครับ มาบตาพุด
ต่อตรงแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือมากรุงเทพ
อืม ครับ
แล้วจากกรุงเทพเนี่ยก็จะมีเส้นที่ญี่ปุ่นทำมาทีนี้ พุน้ำร้อนนะครับ
ฮะ
จากการเนี่ยวิ่งเข้ามากรุงเทพนะครับ
ครับ
แต่ที่มันยังต่อไปอีกก็คือมีฉะเชิงเทรานะฮะเพราะแผนที่นี้เป็นแผนที่ที่ทำมาก่อนหน้านี้
อืม ครับ
อันนี้จะได้เห็นภาพรวมนะครับส่วนทางใต้เนี่ยเขาก็มีโครงการในอนาคต
ฮะ
แต่เบื้องต้นที่จะทำเลยก็คือจะเริ่มภาคใต้ก่อนก็คือยังเป็นขนาดรางมาตรฐาน1เมตรอยู่แต่
ครับ
จะมีนโยบายในการปรับเปลี่ยนจากเป็นขับเคลื่อนแบบดีเซลเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าพี่เบิ้ม
ฮะ ครับ
ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
อืม
เริ่มนำร่องเส้นภาคใต้ก่อน
ฮะ
อันนี้น่าสนใจนะครับ
ไฟอย่าดับแล้วกัน นะฮะ
<laughs> นี่นะครับส่วนเส้นญี่ปุ่นเนี่ยตรงนี้ฮะ
ฮะ
อันนี้ต้องใช้ซูมเข้ามาหน่อยฮะ
ครับ
นี่ครับสรุปนะครับรถไฟทางคู่ 1.435 เมตรที่ไทยและที่ญี่ปุ่นและจีนสนใจเนี่ย
ครับ
อันนี้เส้นนี้ญี่ปุ่นเส้นนี้ไทยไอ้จีนเนี่ยจองเรียบร้อยหนองคาย โคราชแก่งคอยมาบตาพุดแล้วก็มากรุงเทพนะครับ
ฮะ
ญี่ปุ่นเส้นนี้ครับพี่เบิ้มนี่
ครับ
พุน้ำร้อนกาญจนบุรี นี่มากรุงเทพแล้วก็ไปโน่นนะฮะออกมาเลยกรุงเทพมาทางภาคตะวันออกมาทางนี้นะครับ
ครับ ฮะ
นี่แหละครับส่วนอีกเส้นนี้เนี่ยดูว่าญี่ปุ่นจะสนใจด้วยไหม ก็คือตากพิษณุโลกขอนแก่นมุกดาหารเส้นระเบียงเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับเส้นนี้658กิโลเมตรดูว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะสนใจกี่เส้น แต่ที่แน่ๆก็คือเส้นนี้
ฮะ
นายกประยุทธ์จะไปคุยกับญี่ปุ่น
8 9 10 กุมภาพันธ์นะฮะ
8-9 กุมภาพันธ์ เดี๋ยววันหลังจะเอานี่มาให้ดู
อะไรฮะ
โครงการของจีนเขาว่าแผนเขาเป็นยังไงนี่
อื ม
ไล่ลงมา
ฮะ ตอนนี้คือแล้วอเมริกาเหรอเงิบไปแล้วเหรอ
ก็นี่ไงอเมริกาก็เลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟนี่ไง
ฮะ คือคือนายกประยุทธ์เขาไม่คบคนจนหรอก อเมริกาจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว
ไม่ใช่ฮะไม่คบคนพาลนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่คบคนจน
เหรอ
คนจนบ้านเราก็เยอะ
<laughs> อ่ะหมดแล้วใช่ไหมฮะหมดแล้วก็จะไปดูเรื่องการเมืองกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าการเมืองนี่
ครับ ฮะ คงต้องหมดแค่นี้ฮะไม่มีเวลา
<laughs> มีของใหม่นะฮะมีของใหม่อยู่2ประเด็น
ครับ
ประเด็นเรื่อง กกต.กับประเด็นเรื่องของอำนาจการถอดถอน
ครับ
กกต.ก่อนนะครับกกต.นี่มีของใหม่นะครับที่จะบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญก็คือจะให้มีคณะกรรมการ ดำเนินการจัดการเลือกตั้งชื่อย่อก็คือกจต.นะครับคณะกรรมการชุดนี้จะมาจากข้าราชการประจำจำนวน7คนโดยให้ปลัดกระทรวงเป็นผู้แต่งตั้งนะครับไม่ว่าเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมมหาดไทยคมนาคมเกษตรศึกษาสาธารณสุขและผบ.ตร.นะครับตั้งมา7คนนะครับแล้วก็ให้ทั้ง7คนไปเลือกกันเป็นประธาน1คนนะครับนี่คือกจต.คือคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งกลางนะฮะแล้วก็จะมีคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับจำนวน9คนแบ่งเป็นข้าราชการ7คนแล้วก็ตัวแทนภาคเอกชนอีก2คนมาดำเนินการจัดการเลือกตั้งนะฮะอำนาจหน้าที่คือจัดการเลือกตั้งสส จัดการเลือกตั้ง ท้องถิ่นนะครับ
ครับ
แต่ว่าทำไมถึงไม่มีเลือกตั้งสวเนื่องจากสวมาจากการแต่งตั้งไม่มีนะครับถามว่าเป็นการลดอำนาจกกต.หรือเปล่าเปล่าเนื่องจากว่างบประมาณ
อืม
3,400 ล้านจากการเลือกตั้งก็อยู่ที่กกต.
ครับ
แล้วกกต.มีอำนาจนะครับโยกย้ายกจต.ด้วยนะครับถ้าหากว่าอยู่เขตไหนแล้วมีทุจริตก็สามารถโยกย้ายได้กกต.มีอำนาจให้ใบเหลืองเพียงอย่างเดียวตอนนี้นะครับส่วนจะให้ใบแดงนั้นกกต.ต้องยื่นคำร้องไปที่ศาลอุทธรณ์นะครับหรือให้ศาลอุทธรณ์ภาคเป็นผู้วินิจฉัยนะฮะถามว่าแล้วการเลื่อนการเลือกตั้งจะเป็นอำนาจของกกต.หรืออำนาจของรัฐบาลนะครับทาง
อืม
โฆษกก็คือพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชท่านบอกว่าจะไม่มีปัญหาเหมือนเดิมเนื่องจากว่าจะแยกกันระหว่างกฤษฎีกายุบสภา
ครับ
นะครับกับกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งไม่ได้อยู่ในฉบับเดียวกันนะครับจะแยกกันแต่ถ้าหากว่ายังมีปัญหาอยู่กกต.ก็สามารถที่จะเลื่อนการเลือกตั้งได้แต่กกต.ก็ต้องไปคุยกับรัฐบาลอันนี้คืออำนาจของกกต.นะ
อืม ครับ
ทีนี้มาดูเรื่องการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ กรรมาธิการเนี่ยให้เป็นอำนาจของรัฐสภา คือให้สสกับสวร่วมกันนะครับของเดิมนี่สวอย่างเดียวถอดถอนนะฮะต่อไปก็จะเป็นสสกับสวมีอำนาจร่วมกันนะครับก็คือให้ใช้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนเสียงที่มีอยู่นะครับแล้วก็ให้พ้นจากตำแหน่งแล้วตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา5ปีด้วยนะนี่ก็คืออำนาจของกกต.แล้วกระบวนการถอดถอนนะครับเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับก็จะมีประเด็นใหม่ๆอย่างนี้ออกมาอยู่เรื่อยๆนะฮะ
อืม อืม ครับส่วนคดีสุดท้ายนะครับความคืบหน้าปปช.ก็เปิดเผยว่า
ครับ
กรณีแจ้งข้อกล่าวหากับอดีตสสที่เสียบบัตรแทนกันในสภา
ฮะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับ
ครับ
ในช่วงที่มีการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสว เรื่องนี้เนี่ยก็มีอดีตสสเกี่ยวข้อง 269 คนครับพี่เบิ้ม
ฮะ
ประธานปปชนะครับอาจารย์ปานเทพ กล้านรงค์รานก็ออกมาเปิดเผยว่าเบื้องต้น
ครับ
อนุกรรมการไต่สวนได้ไต่สวนข้อมูลต่างๆรวมถึงซักถามพยาน จะครบอยู่แล้ว
อืม
ใกล้ครบแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าครบเมื่อไหร่ก็จะส่งให้ที่ประชุมปปชชุดใหญ่พิจารณาเนี่ย
ฮะ
คาดว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ
ครับ
ต้นเดือนกุมภาพันธ์ปปชชุดใหญ่จะได้ชี้มูลเรื่องนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือคดีของคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับ
อ๋อพี่ยุทธเหรอ
ปปช. เขาก็บอกด้วยว่า
อ่า
กรณีคดีนั้นเนี่ยนะครับการเรียกตัวนายสรยุทธสุทัศนจินดาเนี่ย จะได้มีการส่งหนังสือเรียกตัวผู้ถูกกล่าวหาเพื่อประสานส่งตัวให้อัยการสูงสุด
ครับ ครับ
ในวันที่ 30 มกราคมนี้อย่างแน่นอน
สิ้นเดือนนะ
อันนี้อาจารย์ภักดีโพธิสิริกรรมการปปช.เปิดเผยเองเลยนะครับซึ่งถ้าหากผู้ถูกกล่าวหาไม่มารายงานตัวตามนัดหมาย
ครับ ฮะ ครับ
ก็จะดำเนินการร้องต่อศาลขอให้ออกหมายจับ
ฮะ
ต่อไป
อืม
นะครับเพราะว่าอัยการสูงสุดเนี่ยเตรียมที่จะส่งฟ้องศาลแล้วเพราะฉะนั้นปปช.ก็จะประสานกับอัยการสูงสุดเพื่อเอาตัวผู้ถูกกล่าวหาคุณสรยุทธ์เนี่ย
ฮะ ครับ
ไปที่ศาลด้วยนะครับ
ฮะ แหมคือน่าเสียดายนะถ้าคุณสรยุทธ์ติดคุกนี่ก็เป็นห่วงอ่ะหมีแพนด้าคงจะเป็นไม้
ครับโอ้ยสู้กันอีกนาน
ฮะอ่ะเวลาหมดแล้วก็ช่วงหน้าพี่สำราญรอดเพชรเอ้าได้ข่าวว่าพี่สำราญจะลาบวชเหรอ
ได้ข่าวเหมือนกันฮะ
เหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
อนุโมทนาด้วยนะฮะ
อนุโมทนาสาธุพี่สำราญแล้วก็พี่ถนอมอ่อนเกตผลพี่ถนอมบวชด้วยไหม
พี่ถนอมเนี่ยไม่บวชแต่ก็เหมือนบวช
เหรอฮะ <laughs> หรือจะเบียดอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ช่วงหน้านะครับข่าวฟ้าวันใหม่นะครับช่วงนี้ น้องสันติสุขผมเพิ่มประชาไทยและทีมงานขอบพระคุณทุกคนสวัสดีครับ